ท่านประธานที่เคารพวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภา ขอหารือท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง PowerPoint แผ่นที่หนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าบุหรี่ไฟฟ้ากำลังทำร้ายเด็ก แผ่นที่สองครับ มีงานวิจัยที่เพิ่งเผยแพร่มาเมื่อเดือนพฤศจิกาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่แหละครับเพิ่งผ่านไม่กี่เดือน โดยหมอวิทย์เกษมทรัพย์ซึ่งเป็นผอ.ศูนย์วิจัย และจัดการความรู้เพื่อการควบคุมยาสูบของโรงพยาบาลรามามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ พบว่าตัวเลขของเยาวชนติดบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึงร้อยละ สามสิบจุดห้า ที่น่าตกใจว่ามันติดไปในกลุ่มเด็กนักเรียนผู้หญิงอันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับซึ่งตัวเลขตัวนี้ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่หน้าถัดไปครับ เราคงทราบดีว่าปัญหาบุหรี่ไฟฟ้ามันทำลายมากเพราะมันเป็นนิโคตินสังเคราะห์ ซึ่งมันจะเติมน้ำยาได้สูงกว่านิโคตินปกติถึงเกือบร้อยเท่า แล้วก็มันสามารถทำให้ร่างกายเกิดความอยากและติดได้เร็วถึง เจ็ดถึงสิบ วินาที ที่สำคัญคือมันทำลายสมองอย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะถ้าเสพตั้งแต่เป็นเด็กจะจะมีปัญหาทางสมอง สามถึงสี่ เท่าด้วยกัน แผ่นสุดท้ายครับท่านประธานที่เคารพ มีการประชุมล่าสุดซึ่งก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับมีหน่วยงานทั้งสิ้นสี่หน่วยงานก็คือหนึ่งกรมควบคุมโรค สองคือ สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคสามสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่ก็กรมศุลกากรแล้วก็กรมการค้าการต่างประเทศเขาประชุมร่วมกันว่า เราจะจัดการอย่างไรกับปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งโทษมันหนักนะครับจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเขาประชุมกันหารือกันว่าเอ๊ะ จริงๆนะรายละเอียดมันคืออะไรเขาพบอย่างนี้ครับ พบว่าสี่กรณีเนี่ยมีความผิดทั้งสิ้น ผมขออนุญาตประกาศดังๆตรงนี้เลยนะครับหนึ่งก็คือผู้ขาย หรือผู้ให้บริการบุหรี่ไฟฟ้านี่มีความผิดนะครับ สองคนที่นำเข้ามาซึ่งบุหรี่ไฟฟ้าอันนี้ก็มีความผิด สามผู้ใดครอบครองไว้ นะครับก็มีความผิด และข้อที่สี่ที่ยังเข้าใจกันอย่างผิดพลาดมากก็คือว่าการไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าในที่สาธารณะก็มีความผิดเหมือนกัน นั่นก็อยากเรียนไปยังหารือไปยังท่านนายกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งจัดการปฏิบัติการตามกฎหมายเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยกฎหมายมีเยอะแต่การบังคับใช้กฎหมายหย่อนยานมากจึงขอให้ท่านที่ช่วยเร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังมิฉะนั้นนักสูบหน้าใหม่โดยเฉพาะนักเรียนผู้หญิงเนี่ยจะติดมากขึ้นดังตัวอย่างที่ติดเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สามสิบจุดห้า ครับท่านประธานขอบพระคุณครับ